สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนๆ วันนี้ ลุงบินจะมาแนะนำ จะมาแจกสูตร อีกสูตรหนึ่งของการทำอาชีพการค้าขาย คือวันนี้ลุงบินจะมาให้สูตร การทำหมกลาบปลาตองลาบปลาตองกายนะครับ ซึ่งลุงบินก็ได้ทำขายเรื่อยๆ ก็รู้สึกว่า จะพอมีกำไรอยู่บ้าง ซึ่งสูตรของลุงบินก็คือ ทำอะไรขายก็ต้องได้ครึ่งต่อครึ่งนะครับ คอยติดตามชมนะครับ เอาละครับ เรามาดูส่วนผสมนะครับ คือ ลุงบินก็ ไปซื้อที่ตลาดวชิระเป็นถุงอย่างนี้ครับถุง75 บาท1 กิโลนะครับ เนื้อปลาตองกาย นะครับนี่นะฮะ ส่วนผสมเราก็มี เราก็ เอาเนื้อลงไปที่ หม้อสำหรับคนนะฮะ ลงไปนะครับ เรานำเนื้อปลาบดนะครับปลาตองกายปลาบดนะครับ ลงไปแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ใส่ข้าวคั่ว1 ช้อนโต๊ะ ประมาณโดยประมาณนะครับ แล้วก็พริกป่น นะครับ1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ ตีไข่ลงไป1 ฟองนะครับ ตีไข่ลงไป1 ฟองผสมด้วย เพื่อความอร่อยนุ่มละมุนของเราสูตรของลุงบิน ไข่ไก่นะครับ แล้วก็มีหอมหั่น หอมแขก หอมแขกก็ โดยประมาณก็ขนาดนี้นะ1 หัวนะครับ1 หัวแล้วก็หั่น แล้วก็ลงไปเลยนะครับข้าวคั่วพริกป่น หอมแขก หอมหั่นลงไปเลย ไข่1 ฟอง แล้วก็ปลาร้าเนี่ย ก็มีปลาร้าที่เรา ต้มสุกเรียบร้อยนะครับนี่คือกระปุกปลาร้านะมีผู้ช่วยแล้ว1 ช้อนโต๊ะ นะอันนี้ก็เป็นตู้ส้มตำ นี่เราสูตรของน้ำปลาร้าส้มตำเรานี่แหละ อร่อยนัว ครับ เทลงไป แล้วก็ น้ำแก้วยาวครับ1 แก้วนะครับ น้ำแก้วยาว น้ำสะอาดของเราเนี่ยครับ จากถังน้ำที่มาส่ง แล้วก็ใบมะกรูดหั่นฝอยประมาณ 5-7 ใบนะครับอย่าลืมนะครับสูตรนี้ อร่อยแน่ จากนั้นเราก็ ทำการคนนะครับ คนให้เข้ากันก่อนนะครับ ผงชูรสนะครับอย่าลืม1ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว ประมาณ1ช้อนโต๊ะ ซอสภูเขาทองฝาน้ำตาล1ช้อนโต๊ะนะครับ แค่นี้ก็ครบถ้วนกระบวนความ ก็ทำการคน ให้เข้ากันนะครับ ให้มีลักษณะเหนียวข้นนะฮะมีลักษณะเหนียวข้น ใบมะกรูดจะทำให้หอมมี ส่วนนะครับ หอมแขก ต้นหอมผักชีหั่น น้ำปลาร้าต้มสุกนะครับน้ำปลาร้าต้มสุก ซอสซีอิ๊วขาวชูรส ข้าวคั่ว น้ำ1แก้วเต็มเลยนะครับเอาเต็ม1แก้วนี้แล้วครับแก้วยาวนะครับ แล้วก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่ครับ จากนั้นก็เป็นขั้นตอนในการ ห่อ ก่อนอื่นเราต้องมาดูวิธีการ ตัดตองก่อนนะครับ เตรียมตองเพื่อการห่อเนี่ย นะฮะ เดี๋ยวเราเลือกตองที่มัน มีลักษณะใบ กว้างสักหน่อยนะฮะ เราเอามาลงตรงนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยเจียดทำทรงอีกทีหลัง ห่างก็ประมาณ ระยะห่างของตองก็ประมาณ 15-20 เซนนะฮะ ช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาว่างช่วงบ่ายสามลุงก็มาเตรียมของ ทำให้แม่บ้านไปขายที่ตลาดนัดนะฮะ นี่ก็เลยมีเวลาทำคลิปหน่อย แนะนำ การทำ เจียดตองหรือว่าการแต่งขอบมุมของตองนะครับ3ใบนะครับ1 2 3ก็พับเข้าด้วยกันอย่างนี้นะฮะ พับเข้าด้วยกัน อย่างนี้ หลังจากนั้นเราก็ ให้ตองมาวางซ้อนกันนะครับ1ใบ นะ2ใบ แล้วก็ใบที่3ไว้ตรงกลางนะฮะอย่างนี้ ไว้ตรงกลาง แล้วก็ตักเนื้อปลา โดยประมาณ1ทัพพี ปูนนะครับ พับเข้าข้างๆ1 2แล้วก็ใช้นิ้วตัวนี้ บีบให้แนบกัน บีบให้แนบกันครับ ใช้ไม้จิ้มฟัน กลัดเข้าไป ก็จะได้1ชิ้น ซึ่งลุงบินก็ขาย20 บาท1หมก20 บาท ดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ช้าๆ1 2 3เอาใบที่สั้นๆไว้ตรงกลาง ใบใหญ่แล้วตัดขอบขึ้นมานะครับ ตัดขอบขึ้นมาข้างบน แล้วก็ ล่าง นี่ฮะ1 2 3แล้วก็วางลง ใช้ใบที่สั้นที่ไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่ไว้ตรงกลางนะ แล้วเราก็ ตักลาบปลาตองใส่ ทัพพีประมาณ1ทัพพีนะฮะ ถึง75 บาทครับ สำหรับเนื้อปลาแล้วก็มีต้นทุนของ ใบตองอีก พับเข้าไปพับเข้าไป โอเค แมงบาทนี่ เอาละครับหลังจากที่ เราทำเสร็จแล้วเรามานับกันนะครับน้องแซนนับให้ท่านผู้ชมดูหน่อยมีกี่หมก 1 2
1 2 3 4 5 6 7 8 9
4 5 6 7 8 9มี9หมกนะครับ
มี9
ฮะต้นทุนอยู่ที่75 บาทนะครับค่าตองประมาณ10 บาทนะครับ
10
ตองเริ่มเทิมเลยครับนี่น่าทานไหมครับ
เย้เย้
หลังจากนั้น น้องแซมก็จะยกมาให้ ยายเกดหมกนะครับ ยกไปหมกเลยนะครับ เก่งมากครับ5 ขวบอยู่อนุบาล2นะครับช่วยตากับยาย หมกลาบปลาตองครับ หลังนั้นก็มาย่างที่เตาหน้าร้านนะครับ หมกลาบปลาตองนะครับนี้ ยายเกดกำลังจะย่างไส้ ควันชุยเลยมีย่างปลาดุกครับวันนี้มีย่างปลาดุกย่างไส้หมกลาบปลาตองนะครับ วันนี้วันที่ 4 กรกฎาคม 2564 ก็ มารีวิวย่างของ ขายอันนี้เป็นไส้อั่วนะครับปกติที่ทำเป็นม้วนแล้วก็ตัดแต่ลุงบินเพื่อการรับประทานที่สะดวกสบายสำหรับเร่งด่วนนะครับ ก็จะมีไส้อั่วทางเหนือไส้อั่วเชียงใหม่ครับลุงบินก็เดี๋ยวลุงบินจะแนะนำอีกคลิปหนึ่งนะครับมีไส้กรอก โครงไก่ครับ ตับย่างไม้ละ10 บาทตูด ไก่ไม้ละ10 บาทได้จากโครงสับแยกนะครับ กุนเชียงรับเข้ามาก็เลยขาย15 บาทแพงหน่อย ไส้พัน ไส้พันที่สวยน่าทานน่าทาน ก็20 บาทครับ ก็มี เส้นขนมจีน แจ่วบองสูตรลุงบิน10 บาทเอง อันนี้คือโครงไก่ย่างตุนไว้ครับ10 กิโลกว่า ย่างไว้เพื่อไปขายที่ตลาดนัดตอนเย็นครับปั๊มปตท.บ้านเกสรนะฮะ นี่ก็ย่าง เวลา บ่าย 3 โมงกว่านะครับ ซึ่งหน้าร้านลุงบินก็มีรถพลุกพล่านครับช่วงนี้ความเจริญเข้ามา ก็ทำให้ มีลูกค้าเข้ามา ถึงจะเป็นช่วงโควิดก็พอจะอยู่ได้ครับเพื่อนๆยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนทุกท่านนะครับ หลังจากที่ แม่บ้านได้ย่างสุกแล้วน่าทานนะ หอมฉุยเลยนะครับ เยอะด้วยนะครับเนี่ยครับฝ่ามือ ยาวเท่าฝ่ามือเลย นะครับ ได้เยอะครับ20 บาทเดียวครับ ถ้าปกติแล้วถ้าคนอื่นทำก็จะได้40 บาทแต่ลุงบินจะทำขาย พอแบ่งปันกันกินไปกำไรน้อยๆแต่อยู่ได้นานๆก็ขายมาเกือบ30 ปีแล้วนะครับสำหรับหมกลาบปลาตอง จากเชียงใหม่ผมย้ายมาขอนแก่นก็ยังขายเหมือนเดิม ก็พออยู่ได้นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมยังไงแล้ว ลุงบินก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมแล้วก็ติดตามคลิปดีๆของลุงบินเดี๋ยวจะ มาแชร์ให้ดูเรื่อยๆเพราะว่าอาชีพของลุงบินทำมาก็มีหลายอย่าง ทำอาหารหลายอย่างเพราะฉะนั้นก็ คอยติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้ลุงบินด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพพลานามัยแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองถึงยังไงก็ขอให้อยู่ในยุคโควิดของเราให้ได้นะครับ ลุงบินขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ยังไงก็ฝากคติเตือนใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ท่าน ลุงบินมีคติว่า อย่านอนตื่นสาย อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา อย่าเสวนาคนชั่ว อย่ามั่วอบายมุข อย่าดีแต่ตัว อย่าชั่วแต่คนอื่น อย่างนี้นะครับคติเตือนใจของเราตั้งใจทำมาหากิน แล้วก็ไม่ต้องไป คอยจับผิดใคร เราก็อยู่ของเราอยู่กับครอบครัวของเราสร้างความสุขของครอบครัว แค่นี้ก็ถือว่าเป็นการช่วยชาติอย่างหนึ่งไม่สร้างปัญหา ให้ครอบครัวนะขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณมากๆนะครับอย่าลืมพบกันในคลิปหน้านะครับ ลุงบินก็ขอขอบคุณมากที่ชมนะครับ สวัสดีครับ